อ่ะช่วงนี้ฟังซอกันในช่วง ก่อนจะกินข้าวตอนนะครับ
เจ้า
ขอบคุณคุณพ่อเสงี่ยมเนอะกินข้าวน้ำข้าวตอนเนี่ยก่อนนะครับ
มัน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  ขอบคุณเจ้าขอบคุณกับข้าวกับป่ามาแล้วท่านนายกรูปหล่อคนเดิม
โอ้ท่านนายก กรอบนี้มีซองจอมอ
จอมอแปลว่า
มอบพิเศษให้จ้างซอ
อ๋อเจ้าท่านนายกทรงศรี
จอมอก็ย่อมาจาก จามอย
ไปใจยาใดจอมอคือจดหมาย
จิ้นหมู
มอบให้ช่างซอสำหรับพ่อพ่อนายกทรงศรีนะเจ้า ท่านนายกบอกว่าเฮ้อสี่ร้อยบาทเนื่องจากเศรษฐกิจฝืดเคืองว่ะ
<laughs> ขอบคุณท่านนายกครับ
<laughs> ขอบพระคุณเจ้า
โอ้นักแก่แต่ท่านนายกแต่เศรษฐกิจฝืดเคืองเตะ น้ำมันก็แปลงติ๊กติ๊ก
ก่าแห้งก็ถูกน้อยเนาะ
โอ้ยนักแก่เนอะ ก็ถึงแต่ก่อนแต่หลังนี่โอ้ เงินสตางค์เปิ้น บาทสองบาทเนี่ยไปใจกาดได้ถึงศาสตร์ถึงหมอนเนาะ
เจ้า
ลอน สมัยบาเดียวเข้าของยังก็แป้งแต่ก่อนสตางค์แดงมันมีก้าขนาดแม่อุ้ยมีเงินบอกสองสามบาทเปิ้นไปใจกาดได้ตึงศาสตร์ตึงหมอน
โอ้บเดียวไปได้อย่าได้อ้าย
บาเดียวสตางค์ร้อยกุ้งกับผักกาดมาจอ
เจ้า
ลูกหมูยังบ่ได้ เจ้าเฮ้ยสมัยบาเดียวเข้าของยังก็แป้งแต่ก่อนสตางค์แดงมันมีก้าขนาด บาเดียวว่ามีเงินนางร้อยบาทซื้อจินนามาลาบได้ตีนเต้าวาลิ้นฟานน้ำมันนะก็แป้งอากาแห้งนะก็ถูกลูกก็ปอลูกหลานก็ปอหลานกินก็ดีกิน
ฮั่น
ตานก็ดีตานท้องก็ละเมียมานนมยานเติ้งกึง
ไผ่ ไผ่มะละเมียที่ไหนแฮมอ
ไอ้น้องบอลเนี่ยกันละเมีย
เออ
แต่ก่อนเพิ่นอยู่พุ่นมาคุณหวานพุ่น
มาลังไปเอาน้องลิลลี่อะค่ะ
สมัยบาทเดียวมีเงินร้อยบาทซื้อจินมาลาบยังบะเต็มหน้าเคียง
เอาไม้งิ้วหลับกับไอ้มันฟูหอมหน่อยอ่ะ
ปุเลยเนาะ นาเจ้ามางกึดถึงคนสมัยแต่ก่อนเช่นปอเท่าแม่มอนปีตุงปีตา ป้ากันนะทำไรไทยนะเปิ้นอยู่นะภาษาตามปี้ตามน้องบ่มีการนะชิงเด่นนะชิงดีไผจะตุกนะจะมีเปิ้นบ่เกี่ยวข้องเปิ้นอยู่งะตัวกันตามประสาพี่น้องมาช่วยกันนะเยี่ยให้ ไทยนะสมัยนะบาเดียวงาบ้านนะเมืองจังเริญการเบี้ยการเงินเนี่ยคือมีปัญหาสมัยนะตะกอนเลี้ยงหัวไล่นา ป้ากันนะอยู่ตามมาเจ้าบ้านป้ากันนะเลี้ยงงวงเลี้ยงควายบ้านเมืองสมัยเขาบ่เลี้ยงสักอย่าง
ขอบคุณเจ้า
นี่แหละนายใครหันควายได้ซื้อพ่อแหมซ้ำ
ออกไปได้อย่าใดล่าบะล่าอย่าเอาควายออกจูงออกล่ามไปขี้ตามถนนก็โดนยับเนอะไอเนอะ
โอ้ประเด็นนี้ใครหันควายนี่ได้ซื้อพอเนอะ
เจ้า
มีรีสอร์ทพุ่น
เจ้าบ้านควายไทย
นายบนบ้านเมืองนะบะเดียวละหีดละหอยพ่องอาแปดอยแปงอย่างรีสอร์ทคนเฮาว่าคนแก่ว่าตาจะบอดพ่อยังนะก็ตึงบ่ได้ กำมาโบราณมันเปิงกับสมัยมาใหม่ นี่แหละในบ้านเมืองสมัยไก่ตะกอนลำ
ขอบคุณพี่สาวนะเจ้าเนอะสำหรับโรงทานข้าวผัดนะเจ้า เอาวางตั้งข้างๆได้เลยนะเจ้าไผ่จะมาเฮือจ้างซอนะเจ้า
เจ้าภาพโรงทานจะไปลืมของจ้างชอเด้อ ขอบคุณครับ
สมัยประเดี๋ยวปันพัฒนาการมันตึงบ่เหมือนสมัยโบราณแต่ก่อนเจ้ามาเกิดเติงหาปอดเฮาแม่มนอายังมางอมหัวใจ
อ๋อไว้แล้วแม่มอนตัวมีไหน
ตายไปแล้ว
โอ้แล้วพันนี้จะตายไม่ได้
โอ้ยังยังยัง เจ้าเอ๋ยสมัยประเดี๋ยวมันพัฒนาการมันตึงบ่เหมือนสมัยโบราณแต่ก่อนข้าเจ้ามากึดถึงป้อเท่าแม่มนอายังมาง้อมหาสมัยโบราณเอวป้อยหลวงปิกเข้ามาบ้านอีแม่กะถามเสียงเต้าได้กันเสียงบันนักเสียงไปสามสตางค์เขาว่าลานปู่พามายังมากินดีลำ
โอ้สามสตางค์นี่นะ
เจ้า
ให้ประเดี๋ยวนี้ถ้าจะหลายปันเนาะ
แม่อุ้ยเล่าให้ฟังแต่ก่อนนี่นะหมอกสตางค์นี่ได้แถวก๋วยเตี๋ยวปุ่นไอเนอะ
ดู
ได้ตึงหนังปองได้ตึงแคบหมูอ่ะ
สมัยพัดมีห่อเจ้าห้าตังอะเนาะ
สมัยประเดี๋ยวปั่นฟังเพลงสกาตื่นเจ้าขึ้นมาพอซีรีส์เกาหลี
พอเกาหลีเสร็จไปเกาแถมยัง
อุ๊ย โอปป้าหล่อจัง
อืมศอกปืดอะกะ
เนื้อเจ้าศาสนาละมันยาลาโซซอยก็เขียดน้อยอย่าไล่กินงูสิงเลวพอต้องฟ้าเป็นตีเลนเครื่องบินแหมน้อยบะหินจะลอยจากน้ำพระฤาษีก็จะหนีลงดอยเพราะว่าดอยมันบ่มีธรรมปูจะหนีจากน้ำปาจะหนีจากน้ำเพราะน้ำบ่มี ใบบัวแม่หญิงบางคนนะได้ผัวจัดดียับบางทียังคบจู้สู่ผัวเปิ้นวันลูกศิษย์นี่มันจะคิดล้างครูก็เพราะว่าพ่อครูมันชั่วช้าบาบายจะนั้นละกาหน่อยคนสมัยมาใหม่ นี่อันละนอนี่ละนอน้องละนาย
โอ้บ้านเมืองสมัยนะครับ
เจ้า
เฮาบะโตยกับบะตานเปิ้นเนาะ
ก็น่าว่าไอ้หล่นตัวโกนเปิ่นก็บตันเนาะ นายมอนควัดแกนตาตัวออกเอาบักกอกเข้ายัดกะโลมมาปัดอาปากบะโลมเข็มมันอย่าต้องหูหวานส้มคมเก็มเป็นดูกเป็นเอ็นอย่าต้องหูได้เชื่อคนนักล้ำไปผลสุดท้ายน้ำตาเจ็ดหัวเขา นี่อ่านละนี่กำปอกครูบุญศรีรัตนังสอนไว้
โอ้แต่กันเนาะ เอาแกนตาออกในบักกอกขยัดในบดีเนาะ
เจ้า
มาหันเนี่ยสักอย่างอ่ะ
เจ้า
ตวง ประเทศบ้านเมืองอังรุ่งเรืองอาจางเริญฮิเบียหาเงินมันอะยังมากับกินกินขี้ขี้นี่ก็สำนักหันลายหาจะพักเรื่องเต้นกินนางรำกิน
โอ้ อย่าไปย่างเนาะเจ้ากลัวบะหมี่กูดห้องนะจันติ๊บ
ชอคนเดียวกะ
โอ้ไปได้ยังไงมันต้องมีกูดห้องอะเนาะแม่เนาะ
เจ้าเฮยประเทศนาบ้านเมืองรุ่งเรืองอาจางเริญนะฮิเบียหาเงินมันยังมากับกินกินขี้ขี้นี่ก็สำนักหันลายจะได้พักงานเรื่องจ้อยเรื่องซอบึดก็งานวัด
อัน
บึดก็งานบ้านบึดก็งานจ้าง
ดู อัน
บึดก็งานขออายุสิบสี่มาเป็นจ้างซอเกากะลี่ก็เป็นหอเงินซอก็บะคัง
โอ้ ก็มันมีไหนมดดอกไอ้สตางค์อ่ะที่ตึงวันนี่หนู
โอ้ถามท่านนายกพอเถอะ ของมันมามีควนมาอย่าง
จ่ายตึงวันบ่เจ้า
เปิ้นว่าเมียหลวงนะเอาไปสองร้อย
เมียน้อยลูก
เมียน้อยเอาไปสี่ปันสาม
โอ้ คนฮักเมียบัดเต้ากันลูกนี่
เมียน้อยมันเต้งหน่อยเอ้ย
อ๋อมันงามหน่อยบอก
นะ เจ้า สมัยนี้เราเปิ้นห้องเขาอยาก มาก
บทจัดตาลงยานาบอกกะตายแห้งบทจัดตาแก้งนาและกะหำฝนมนุษย์คนเฮาบทจัดตาโจรผีกะข้ามบนคอนกะข้ามไตเกิดลุ่มฟ้าไอ้บาทากลัวฝนมีคนสืบคนมีไม้สืบไม้ จริง ละนะ
สมัยตะก่อนมันบ่เหมือนบาเดียวนุ่งผ้าต้อยซ่อนเตียวเปิ้นซับมึกกลางคา บอกว่างามมากินหงกินตาสมามาจดปรับเอวนางสองวงใส่ละคัดนาใบหายสามใส่เปิงมันจะตายนุ่งผ้าดำมอม เอาคำแดงตีแปงบะต้อมจะบอกคือน้องเปิงกับแม่ยิง
อ๋อ เจ้า เป็นสาวบักเก่าเนาะไอ้เนาะ
เปิ้นนะก็ว่าห่างสาวเจ้าแม่ตะก่อนนี่แต่นุ่งสิ้นดำมาต่อตีนนาสมาใส่เสื้อดำมามอนินเก้าผมมาฟันมวยเน็บดอกงาเอื้องเพิง ตวยกันนะมอกตังวันแรงมาผ่อมาแยงนี่มันจะยั่วจะนึ่ง
อ๋อเจ้า
จิม ละน้อง
ปันว่าสาวบักกะว่าใส่สิ้นตีนจกเป็นมอละดอกเฮาควรหังสา บ้านห่มกันนะเข้าวัดนะเข้าว่าเอาศาสนานั้นเป็นที่พึ่งแม่นก็กับพี่น้องตั้งหลายความสามัคคีกับเฮานั้นเป็นหนึ่งเอาวัดเอาวานี้มาเป็นตีเปิ้งเป็นตียึดเหนี่ยวตั้งนา
คนตะกอนนี่ละอ่อนต่อมกอี้ก็เข้าวัดละ
เจ้า มันว่าศาสนากะจะลาสดซ้อยเปิ้นว่ากบเขียดน้อยอย่าไล่กินงูสิงกำทำนายมันกะตึงมีจริงตามลับความจริงกับพระเจ้าเล่าอ้างคนบัดเดียวเขาเข้าพับเข้าบาเรื่องวัดเรื่องว่าลุกลิกหัวการ
เออเขาบ่เอาอีก
อุ้ เข้าทำไมไปทำไมวัดไม่รู้จักอีลูก
เปิ้นว่าวัดน่าจะมองเปิ้นว่ามองน่าจะห่างหนตั้งน่าจะเรียนโรงเรียนจะดีสมัยบาเดียวเทคโนโลยีสามจีสี่จีก็สมัยไฟฟ้ามันมาตรงกับกรรมธรรมนายแม่ย่างแม่หญิงก็สมัยไปนะเขาบรรนุ่งสิ้นตามกรรมไงว่าแม่หญิงสมัยปากันใส่เตียวยิน
แม่ อ๋อมันสบายดีไอ้ ดูต่างอย่างดูต่างเตียว
สมัยนาบาเดียวมันบะเมือนตะกอนนะสุดแต่ละอ่อนยังบะเตียวมาโดยตินพองอะต้องฟ้าเป็นตีเล่นนะเครื่องบิน
ขอบคุณเจ้า
พองอะผืนดินนะต้นไม้ตายแห้งน้ำมาแม่ปิงอะแม่กุกจะบะลอยไอ้ก็กลัวน้ำใจคนไทยจะแล
มาแรงเนอะ
จีมคำโบราณว่าไว้
บัดต้องกวนน้ำใจของคนไทยจะแรงตึงบ่ายเหือดแห้งละตึงบันนี้ไปไหนยกตัวอย่างอย่างบ้านเฮาตั้งหลายตึงหญิงตึงใจปั้นปากันมาจุย จุยตึงคณะกรรมการป้อหลวงผู้นำกรรมการผู้ช่วยปากันมาละสะสางลางซ้อยบางพ่อก็มาเลี้ยงโรงทาน
โอ้อย่างวันนี้นี่ปัญหองวันน้ำใจเกินร้อยเนาะ
น้ำใจเกินร้อย น้ำปิงน้ำวังน้ำขานมันจะแห้งอันที่บันแลงมันก็คือน้ำใจคณะศรัทธาถึงแม่ยิงป่อใจ ศรัทธามาช่วยกันกึดกันสร้างความสามัคคีความสามัคคีมันนะยังมาดีพี่น้องต้องหัวจางสุดยอดไปเลยเจ้า ฮันละเนาะ
งาน้ำปิงงาน้ำวังงาน้ำโยมาน้ำนั่นยังบะเต้าน้ำใจต้องหัวจ้างตั้งหลายเปิ้นมีงี้น้ำนอกน้ำในก็คือน้ำใจนะพี่น้องเจ้าบ้านของขอบคุณแถวนายกทรงศรีคนใจดีฐานะมั่งคั่ง
เจ้า
ท่านเป็นผู้นำเจ้าบ้านอดีตพ่อกำนันเปิ้นมาปั่นรางวัล
อ๋อพระคุณเจ้ามัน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 
ท่านนายกบอกว่าเศรษฐกิจฝืดเคือง วันนี้มันบ่ปอเป็นอย่าง น้ำมันแปลงขึ้นตึงวันมอบน้ำใจให้จ้างซอตีนี้ก่อนว่าน้ำมันนะบ่แปลงใบเขียวใบแดงจะปั่นให้นักเหลือนี้
อ๋อคุณเจ้าตะอี้กับปอใจละเจ้า
จี ละน้อง
ข้าเจ้าจะขอขอบคุณรางวัลของฝากสี่ร้อยบาทท่านนายกทรงศรีติดประจำอาจารย์ติ๊บพันนีเราหูจักกันถือเป็นลูกเป็นเต้าเปิ้นว่าเฮ็ดหอบมาออกก่อนละบะพาเก็บละเอามาเก่งใส่ใบละบะเมาจันติ๊บพันนีจะขอขอบคุณเจ้าเหมือนเป็นลูกเป็นเต้าปอกกำนัน
ครับพ่อกำนันทรงนะครับหรือว่าท่านนายก
เจ้า
ของเฮานะครับ
กะที่ไหนมันซึ่งเฮามาช่วยกันจักกันจะหลอดมันนักเฮามาช่วยกันแหมยันติพันนี้ก็มันเป็นลูกเป็นหลานเอามาติดประจำมาจ้างซอน้องลาสิบบาทซื้อพริกสาวบาทซื้อเกลือก้อนสตางมันเหลืออย่าซื้อบะเขือห้ามมา
มันมักบักเหือแต่
<laughs> โอ้มันต่ำม่อนไอ้เหยต่ำเมาะ
รางวัลน้ำใจซื้อบักเงหำมาสมังรับข้าจะเอาซึ้งเข้าสันนะขอบคุณนางรางวิ่งเองรางวันนะเปิ้นเอางามาปั่นน้ำใจอย่างโรนเปี่ยมขอขอบคุณนางเอฟซีเหมือนกันนะขอบคุณนะแผ่วป้อสะเงียม
อ๋อ เจ้า ขอบคุณ
น้ำใจอย่างของปองอโลนเปี่ยมป้อยังมาเยี่ยมจานติบพันนี้
โอ้ไปใจจะได้เอาเฮ้ยยายาก็สอนลาม
อ๋อ
<laughs>
เอาหงนะเดชกับน้องยายาจะฮือไงว่ามันบ่ปอเป็นอย่าง
เอายาย่า
บึดจะปั่นปีก็อย่าปีกลาง ตาวันนักไหวมาเสียงท่านนะรวดเจอนะเจ้าบ้านนะเจ้าตองไปกินนะเข้าตอนต้อยกันก่อนนั้น
เจ้า
จีมเรียนเจิญพี่น้อง
จะขอขอบคุณละคุณพ่อสังเงียมยกนิ้วบอกว่าเยี่ยมฮือกำลังใจยังติดประจำสตางแดงคนใบก่อนจ้างซอละเฮาจะย่างกินข้าวลวดเลียนเจิญบานไกลกินหิมป้อใจแม่ยิงตึงคนหนุ่มคนเฒ่าพ่อนาฬิกาควายมาแล้วเล่าเจิญเจ้าเจิญกินข้าวตอ
ครับเจิญไปกินข้าวกินปลานะครับคเดชจ้างซอก็จะได้ห้ามมือฟังนะครับ
น เจ้า กะเปิ้นว่า มีในก้นบอกถ้าเฮาละบัดหอกมันจังหุ่มเป็นนอนศรัทธามาช่วยกันให้กันหอมเจิญกินข้าวตอนกันด้วยกันก่อนได้ขนมเส้นขนมปัดขนมปังของข้าวของหวานมีแผ่วผลละไม จีน ฮัลละนอ
อาหารการกินก็มีนิ่งจัดนะนักอยู่ก้อยนะบะฟ้องกระตึงบะเงางาแมงแกงป้องบ้านนะแม่แง่บ้านนะช่วยกันจัดกันแจงเปิ้นได้ยามีงี้กันนะเลี้ยงกันนะเต็มที่เปิ้นเลี้ยงสารพัดนะเปิ้นเลี้ยงสารเพงในจะกินมันเลยพะลงไก่ลีกันบดเขาจะกินนะกินกันนะเต็มที่จ้างซึ่งจ้างปีไปซื้อกินคนเดียว
ดู โอ้ไปซื้อที่ไหนก็
พวกกันลุ่มพวกกันต้องหัวจ้างพวกกัน
<laughs>
ขอบคุณนะเจ้าภาพบางโรงทานนะแต่ตักงานวางงานวัดนะตึงกลมตึงเกี่ยวลวกเรือหมูจังได้อยู่คนเดียวงเกี่ยวเข้าบ่พอเกี่ยวมันจังเลี้ยวเกี่ยวก้อย
เจ้า
อาหารการกินของข้าวของหวานเปิ้นตั้งงานโรงทานมีนี่หลายลอย
กินข้าวก่อนนะเจ้าคุณพ่อเจ้า
จี มละนอ
อาหารการกินนะก็มีนี่ครบสูตรตึงบะมีของบูดาตึงบะมีของเหม็นบ้านต้องหัวจ้างเราไปคนกันเองเปิ้นว่าการจำเป็นนะกะข้าวเย็นจำอุ่นเลี้ยงตึงเมื่อเจ้าเมื่อตอนเมื่อแรงช่วยกันจัดกันแจงกกจีนไว้เป็นกลุ่มบ้านเฮาตึงคนเฮาคนหนุ่มเบิดเปิ้นจะยำงุนสู่เฮา
ยำงุนยังแควนกะกันนึกว่ายำเส้นร้อนเด็
อันเดียวกันนะคะอาจารย์ติ๊บ
<laughs> อันนั้นกะ
เจ้า มาแล้ว กะอาหารการกินนะกะมีนี่ครบสุดตึงบะมีของบูดาตึงบะมีของเหม็นบ้านต้องหัวแจ้งกะไปคนกันเองการจำเป็นเนาะพี่น้องเจ้าบ้านบะเดียวคุณแม่มาหน้าเวทีปั่นน้องพันนี้ชื่อบะยังกันนั้น
โอ้สวัสดีครับ แม่สีเลินเนาะ อ่ะไอ้จังปีครับรางวัล
ขอบคุณเจ้าแม่ชื่อหยัง แม่น้อย
มันมาแม่สิงเดินปันแถวงาแม่น้อยปีกลางปีก้อยเขาก็ได้เหมือนกันนะขอบคุณนางรางวิ่งรางวันมือซึ่งตั้งหลังแม่ก็เอามาฝากแม่สิงเดินนะแม่น้อยปันมา
ขอบคุณเจ้าเอาเฮ้ยจังปีเนาะ ขอบคุณเจ้าได้น้องไปเพื่อเขาเนาะ
แม่ยังหาปันมาเด็ดขาดแม่จันตาแม่ยังมีของฝาก
เจ้า ขอบคุณแม่จันตา
ปันตึงจ้างปีจ้างซื้อ
อันนี้แม่น้อย อ๋อ
รางวัลนะแม่จะปันจ้างปีเอ้าไอ้พวกนี้มาฮับเอางาเหมือนกันจะให้งาน้องบอลนะคนที่ใส่เสื้อดำเป็นตัวแทนปีกลางปีก้อย
อ๋อนี่ของจ้างปี อันนี้ตัวแทนจ้างปี
จ้างปีสู่เป่าตั้งหลังเพื่อสู่เป่าดังๆนะสู่จะได้ลายลอย
จ้า แม่สีดา แม่ศรีลาขอบคุณเจ้า
ขอบคุณนะแม่เนอ ขอบคุณครับขอบคุณแม่สีดาขอบคุณแม่จันตาเนอ
ขอบคุณแม่ศรีลาขอบคุณแม่จันตาและแม่น้อยเอามายืนมาปั่นห้องกินข้าวต ก็บอกว่าจัดลำขอบคุณรางวัลนี่แม่ก็มาฟอนเปิ้นว่าเดือนเก้าน้องจะไปอยู่จิบกับเปิ้นว่าเดือนสิบจะไปปากกะแบะกองแม่ลานวลเอามาปานเธอน้องขัออีแม่ฟ้อนงามงามเสือ
อันนี้แม่ยังครับ แม่ลานวล ขอบคุณคร บ แอนล้อจากซอมาได้กี่ขั้นตอนนะได้ได้ฟ้อนเลย
ขอขอบคุณกับคนแม่ลานวลขอเอิญเจิญจวนเออมาฟ้อนตัวกันลวดขอขอบคุณแม่บ้านคนงามเกียมไว้ตั้งหลังตึงกับปากกับเขาพี่สาวคนงามเปิ้นจะจื้อบัญญังเอาเข้ากล่องมาวางคือแจ้งซอเมื่อแต่เจ้าพี่อย่างเจ้า
โอ้ขอบคุณในปีเนอร์ อันนี้ไผ่ครับ
พี่ตายขอบคุณพี่ตายเนอะ
โอ้ขอบคุณปีไต ขอบคุณนะรางวัลนะสำหรับมาปีไตมีงี้น้ำใจอยากเอามายื่นมาปั่นโค้งแอบมาเข้ากล่องเจ้าของอ่างโรงทานยังยกมาตามเอามาฮือบนหานแล้วคุณแม่ละจะชื่ออายังฟอนจัดงามไงจะเอามางังพ่อปืนฟอนนะเป็นอย่างเป็นอย่างแม่เสือหลักห่างอันนี้ห้องแม่บังวะ
โอ้เป็นตามันหมานรางวัลท่านนายกทรงศรีเนี่ยไอ้จันติ๊บเจ้า
ขอบคุณนางรังวันนะแม่เอางามาฮือจ้างซองอาบวกมือขอเป็นลูกเป็นหลานขอบคุณนางรังนี่งิงรางวัลแม่ทองใบเอามาปั่นที่นี่แม่ปันเดงบาเจง่ายรบกวนบาเดียวแม่ยายนวลจะเอามาปั่นแถมนี้เจ้าปีเจ้าปี
ขอบคุณเจ้า แม่ทองใบ แม่ปันเดง
โอ
เซ้
มานมานมาน
ย
ขอบคุณครับ
พี่น้องแม่ปันเดงก็ยังได้มาเอวมาถึงแล้วมอบเป็นของขวัญนะแม่ยายนวลก็ยังมอบรางวัลลวดเอามาปั่นเฮือจ้างซึ่งจ้างปีปิดจละต้องมาตั้งเมื่อกะตะวาเปิ้นว่าปิดจละนามาตั้งเมื่อกะตะกีได้ถึงจ้างซึ่งได้ถึงจ้างปีขอบคุณน้ำใจแม่ยายนวล
ขอบคุณครับอันนี้เขาไม่ยายนวลนะเนาะขอบคุณครับ สองรอบแล้วเนาะ เออจันติพนีได้รางวัลนะบักกี่ขั้นตอนแล้วเลย
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณแม่ทองใบจากแม่ปันเดงการจำเป็นแม่เอามาปั่นเพราะฮักแจ้งซอนี่เหมือนลูกเหมือนหลานมาติดประจำมาแจ้งซอข้าเจ้าขอให้คุณแม่ก็เจริญเจริญเป็นเบี้ยเป็นเงินฮือมั่งมูลตุ้นเต่า